ครั้งที่ 1 อยู่ที่ 9,400 ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ พี่สองนั่นเองนะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าแหวนตัวนี้นะครับ อ่านว่าแหวนอะไรเนี่ย GYGS Ring ครับ G ใจซี่เหรอ Gyges Ring หรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับขอโทษด้วยที่ไม่ได้ถนัดภาษาอังกฤษมากนะครับ ก็คือเจ้าแหวนเนี่ยมันมีคุณสมบัติหลักๆ ก็คือ int บวก3 mark บวก30 แล้วก็ให้เราใช้สกิล hiding ได้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองอย่างแรกเลยก็คือเจ้าสกิล hiding นะครับ กับ status ของมัน ใส่แล้วเนี่ยนะครับ เห็นไหม mark บวก30 จริง ๆ นะครับ แล้วก็ int บวก3 จริง ๆ เห็นไหม ถอดดูนะครับ แล้วก็ใส่เห็นไหมครับ จาก 14 เพิ่มเป็น 17 นะครับ mark เนี่ยจากเลขหลังบวก0เป็นบวก30 นะครับ ส่วนสกิล hiding นั้น อยู่ไหนเอ่ย ได้ขึ้นมาไหมครับ เราจะต้องมาดูกันแล้วอยู่ไหนไหน นี่ครับมันอยู่ในนี้นี่อยู่ในหน้าต่างนี้โอเคลองกดใช้ดูนะครับ ว่ามาจริงหรือเปล่าผมไว้ที่ F4 แล้วกัน ปึ๊บสกิล hiding ใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบความแรงของมันดีกว่านะครับ ว่าระหว่างใส่กับไม่ใส่เนี่ยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ โดยผมจะใช้สกิล Cobot level 1เป็นตัวการทดสอบแล้วกัน เห็นไหมครับ ตอนนี้สกิล Cobot นะครับเลเวล1นะครับ ความแรงของมันอยู่ที่ 142 นะครับ โดยที่เราไม่ได้ใส่แหวนนะครับ ทีนี้ผมจะลองใส่แหวนดูนะครับ ใส่แหวนแล้วเป็น 165 เลยนะครับ จาก 142 นะครับ ต่างกันอยู่ถึง 20 เลยทีเดียวนะครับ เราลองใช้สกิลเพิ่มคูณ 2 เข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ Cobalt Level 10 กันดูดีกว่านะครับ ที่อันนี้ลองแบบไม่มีแหวนก่อนนะครับ อยู่ที่ 2,180 นะครับ แล้วเราลองใส่แหวนไปดูนะครับ กลายเป็น 2,440 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจะเห็นได้ว่าความแรงนี่แตกต่างกันอยู่ประมาณฮิตเกือบ2ฮิตเลยนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนใช้ Cobalt Level 10 เก็บเลเวลเนี่ย ก็สามารถใช้ Cobalt Level 9 ก็ได้นะครับ ถ้าแบบไม่มีแหวนมุงเนี้ยคือถ้าเราใส่แหวนแล้วเราก็ใช้แค่เลเวล9ก็แรงเท่ากับเลเวล10 ของไม่มีแหวนแล้วอ่ะ ทีนี้ผมจะลองใส่ทั้งเซตดูนะครับ ว่าเวลาเราใส่ทั้งชุดแล้วเนี่ยความแรงมันแตกต่างกันมากไหมนั่นเองนะครับ ผมก็จะใส่เป็นเซต Aqua นะครับ ของเซตโมลานั่นเองนะครับ ทีนี้ผมจะลองแบบไม่มีแหวนก่อนนะครับ เดี๋ยวผม AB สักทีหนึ่งก่อน โอเค AB นะครับ แล้วเดี๋ยวจะเริ่ม test กันแบบไม่มีแหวนก่อนนะครับ test ประมาณสัก 5 ครั้งแล้วกัน ครั้งที่ 1 ครับ 5,980 ครั้งที่ 2 อยู่ที่ 6,100 นะ ที่ 3 อยู่ที่โอ้ยอันนี้เด้งสูงมาที่ 8,600 เลยทีเดียวนะครับ แสดงว่ามันค่อนข้างแกว่งนะครับ อยู่ที่ 6,400 ที่ 6,001 นี่คือ 5 ครั้งนะครับที่ผม test ได้จากการที่ไม่มีแหวนนะเดี๋ยวเราจะไป test แบบมีแหวนกันนะครับโอเคครับคราวนี้ผมจะใส่แหวนนะแล้วก็ test ดูนะครับ ครั้งที่ 1 อยู่ที่ 9,410 นะครับโอ้โหยังกระโดดนะครับ ของก็ 9,001 เอ้ย 9,400 ครับโอ้แรงจัดเลยตายแล้ว ที่ 3 แกว่งตกลงมานั่นเองนะครับ ที่ 4 ก็กลับมากลางๆนะครับ โอ้แต่มันแรงต่างกันเยอะเลยนะเนี่ยพูดถึงอ่ะ แล้วก็ครั้งที่ 5 จบไปนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวมาสรุปความแรงกันดีกว่านะครับว่ามันเท่าไหร่กันบ้างเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับก็คือเจ้าแหวนวงนี้นะครับมีความแรงเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ถ้าใส่นะครับจากที่ test ก่อนที่จะไม่ใส่เนี่ยความแรงของมันนะครับสูงสุดที่เรา test เนี่ยอยู่ที่ 8,610 นะครับหลังจากเราใส่แหวนแล้วเนี่ย ความแรงสูงสุดเนี่ยพุ่งไปถึง 9,410 เลยนะครับห่างกัน 800 เลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆทีนี้ก็ลองไปบวกลบกันเอาเองนะครับว่าการใส่มันเนี่ยคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับแถมมันยังมีสล็อตอีกนะครับ แล้วก็มี skill ของ Hiding เพิ่มขึ้นมาด้วยผมว่าคืนเนี้ยผมจะไป up level ก่อนนะครับให้เป็น 105 นะแล้วก็จะไปลองล่าการ์ดเพนดูนะครับยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปต่อไปเนี่ยผมว่าผมจะมารีวิวหมวกแมวนะครับจากตอนแรกที่บอกว่าจะไม่รีวิวหมวกจะรีวิวหมวกแมวในคลิปนี้นะครับพอดีได้แหวนมาก่อนก็เลยเอาแหวนมาโชว์ก่อนนะครับโอเคครับงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันนะครับสำหรับพี่สองวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย